สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับอุ๊อิ เรซซิ่งฟาร์ม Channel นะครับผม วันนี้พามาดู TT 3.50 Plus นะครับผม เป็นรถตัวใหม่นะครับผม นี่เป็นปั๊มเชื้อเพลิงแบบแถวนะครับ สำหรับคนที่ อยากเห็นรถตัว 3.50 Plus นะครับผม ดูการออกแบบเป็น ขนาด 50 แรงนะครับผม เป็นเกียร์ 8x8 นะครับ shuttle นะครับ นี่ก็เป็นตัว ดึงดับนะครับ วัสดุแข็งแรงนะครับผม เป็นรถผลิตที่ประเทศอินเดียนะครับผม เรื่องคานหน้าของคานหน้าเป็นคานหน้าแบบเปิดนะครับผม เป็น คานแบบ แข็งแรงนะครับผมสำหรับการบุกเบิกครับผม เป็นคาน CNH แท้นะครับ ดูความแข็งแรงของเขานะครับ วัสดุแข็งแรงครับผม แบตเตอรี่ใหญ่ครับ แบบกรองแห้งนะครับ ถือว่าออกแบบได้สวยงามมากครับ ดูขนาดยางกันนะครับผม ขนาดยางเป็น 9.5/24 นะครับผม เป็นยางขอบยางหน้าขอบ 24 นะครับผม ของกูดเยียร์ครับผม ขนาดยางหลัง เป็น 14.9 ขอบ 28 นะครับ ยางหลังเป็นยางขอบ 28 นะครับผม นี่ก็เป็น กูดเยียร์เหมือนกันครับ มาดูข้างหลังกันนะครับผม แขนแบนถือว่าแข็งแรงนะครับแบบนี้ พวกชุดฝาไฮก็ ยังเหมือนตัว 3.50 รุ่นเดิมอยู่นะครับ ชุดเกียร์ ดูเพลาของเขาครับใหญ่ครับผม มั่นใจสามารถลุยงานหนักได้นะครับ ลุยงานหนักได้ดีครับผม นี่นะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูนะครับ ดูบนหน้าปัดกันนะครับ คลัตช์ก็ไม่แรงนะครับไม่แข็งมากนะครับ ตัวนี้เป็นแบบคลัตช์แบบแยกอิสระนะครับแยก เป็นคลัตช์2ชั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นคลัตช์ PTO นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเกียร์ low high ครับ ตัวนี้เป็น ไอ ขับเคลื่อน4ล้อขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม ตัวนี้ เกียร์ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น PTO นี่เป็นเกียร์ดักนะครับ นี่เป็น control นะครับผม ตัวนี้มีระบบรับนะครับ รับ control นะครับ มีรับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันเร่งมือครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ครับผม สตาร์ทเครื่องกันนะครับ ดูนะครับว่ามีไฟโชว์ รอบเครื่องเดินเบาของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ600รอบ600ถึง700รอบครับ
ขอถามพี่ได้จะเอาไหมถามให้อ่ะ ถามพี่ได้จะเอาไหม
ครับ <laughs> ดูคันเร่งตอบสนองดีนะครับผม ตามเท้าเลยครับ ดูรอบสูงสุดกันนะครับ รอบสูงสุดอยู่ที่ 2,500 รอบนะครับผม สำหรับรุ่นพัด 3.5 พัดนะครับผม ถือว่า อัตราเร่งตอบสนองดีนะครับผม เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ เป็นไม่มีเทอร์โบนะครับเป็น NA อยู่นะครับ ดูชุดนี้ก็สามารถ เบาะสามารถปรับได้อยู่นะครับ คลัตช์ก็ถือว่านิ่มอยู่นะครับ ชุดเกียร์เป็นของซีนเฮดแท้นะครับผม โดยรวมก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ สำหรับคนที่มองหา รถขนาดกลางนะครับผมสำหรับงานบุกเบิกงานไร่ งานนาก็สามารถทำได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเรื่อง รายละเอียดต่างๆแล้วจะมี รีวิวเดี๋ยวรายละเอียดจะ ลงไว้ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สำหรับการรับชมยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามรับชมด้วยนะครับผม ฝากเป็นแรงใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝาก New Holland ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้อุ๊อิ เรซซิ่งฟาร์ม Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม